อ่าดูต่อ สิ่งของที่อยู่รอบตัวเราคำศัพท์คำต่อไปค่ะ
Book.
คำศัพท์คำต่อไปค่ะ
ถังขยะ
อะไรนะอันนี้อ่านว่าอะไรนะ อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
Book.
มีไหมเนี่ย มีไหม
หนัง
Book.
มีที่อยู่รอบตัวเราอยู่หรือว่าอยู่ในโรงเรียน
นี่
และในห้องเรียน
มี
อันนี้อันนี้คืออะไรคะ
หนังสือ
หนังสือกับสมุดอันเดียวกันไหมคะ
มา
อันนี้สมุดไหนหนังสืออยู่ไหน หนังสือก็จะเป็นเล่มใหญ่ๆนี่ไงครูจะเอาให้ดู
อ้าวนี่ค่ะ
นี่เขาเรียกว่าหนังสือ
ในใน ตัวใหญ่
แบบนี้เขาเรียกว่าหนังสือเรียกว่าอะไรคะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
แต่ทำไมอันนี้ต้อง
อ่าหนังสือเรียนวิชาภาษาไทย ใบโบกใบบัวนะคะ ภาษาพาที นี่เขาเรียกว่าหนังสือจะเป็นเอาไว้อ่าน ส่วนสมุดเอาไว้เขียนอ่ะภาษาอังกฤษสิ่งของที่อยู่รอบตัวของเราคือ อะไรคะไหนใครอ่านออก ใครอ่านออกคะ B อ่ะสะกดสิ B
บี
O
O
O K book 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 หนังสือ
หนังสือ
เขียนค่ะวาดลงไป วันนี้ให้วาดกี่อย่างนะ สิ่งของที่อยู่รอบตัวเรา
สิบอย่าง
โอ้วาดสิบอย่างวาดได้ไหม
ได้ค่ะเพราะว่าบรรทัดผมเต็มก่อนผมว่าตัวใหญ่ผมเหลือสี่อย่าง
วาดได้ อ่าหนังสือนะคะ
นะเยอะมากสอเสือ
B O O K book หนังสือ
หนูว่าไม่เป็นเสร็จแล้วครับอยู่ข้างนอก
อะไรนะ วาดได้แล้ววาดได้แล้ว เราก็ยังวาดไม่ไปไหนเลย
อ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนี้
นะคะ ไหนใครวาดได้หนึ่งอย่างแล้วสองอย่างสามอย่าง แล้วตอนนี้คุณครูวาดได้กี่อย่างแล้ว สิ่งของที่อยู่รอบตัวมีอยู่กี่อย่าง
สี่อย่างแล้วค่ะ
สี่อย่างแล้วนะอ่ะต่อไป อย่างที่ห้าอย่างที่ห้า
หนังสือ
มีไหม ในห้องเรียนมีไหมหนังสือ
มี
มีอ่ะต่อไปต่อไป
Bottle.
วันนี้
Bottle.
เป้า
ขวดแบบนี้มีไหมคะ
มี
มีไหมคะ
ไม่ได้เอามา
มีไหมอยู่รอบตัวของเรามีไหมขวดอะ
ผมมีขวด
ไหนคะลูกเอามาดูหน่อยสิขวด มีไหมคะ
นี่ค่ะ
อ๋อมีด้วยนะอ่ามีด้วยอ่ะคำศัพท์คำต่อไปคำว่าขวด
นี่ค่ะ
ขวดน้ำใช่ไหมคะ
ขวดขอขวดดอกขวด
ขออัวดอขวดถ้าเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษสะกดว่า B
บี
O
O
T
T
B
T
O
O
T
T
T
P
L
L
E
อี
แปลว่าขวดขอไข่
ขอไข่วอแหว
สระอัวแล้วก็
น
ดอเด็กขออัวดอ
ดอเด็ก ขวด
ขวดมีไหมคะขวด
มี
อยู่รอบตัวเรามีไหมคะ
มี มี
ขวด เดี๋ยววันต่อไปจะถามว่าขวดทำมาจากอะไรหนังสือทำมาจากอะไร
พลาสติกพลาสติก
กระเป๋าทำมาจากอะไรลูกบอลทำมาจากอะไรแล้วก็ถังขยะทำมาจากอะไรดีไหม
เหล็กตัวเหล็ก
ดีไหมคะเออ
ดีค่ะ
ให้คิดต่อนะต่อยอดไปเรื่อยๆนะอ่ะต่อไปคำต่อไป อ่ะมีไหมเนี่ย
ไม่กวดมี มีนะมีอยู่หลังห้อง
มีไหมคะไม้กวาดมีไหม
แต่มันจะ
ไม้กวาดในห้องเรียนเรามีไหมคะ
มี
มี มันใช่สิ่งของที่อยู่รอบตัวไหม
ป้าแป๊บผมตีแล้ว
กระดาษผมเต็มนะเอาเอาคำสุดท้ายคำสุดท้ายไม้กวาดนี่แหละนะ
นี่ไงคะ
วาดสวยๆวาดสวยๆนี่ไม้กวาดไม้กวาด
หนึ่งสองสามสี่ห้า หน่อยดูหน่อย
วาดใหญ่ๆเลยไม้กวาด
ฮะ หนึ่งสองสาม
ใช่ไหมคะ
โอ้
ใช่ไม้กวาดไหม
ค่ะ เจ็ด
อ่าแล้วก็ระบายสี นะคะ
ไม่ไม่
ระบายด้วย สะกดหน่อย B
เห็นอ่ะ บี
D
บี
B
บี
R
อาร์โอ
R O
โอ
O O สองตัว
โอ ดูเรา
แล้วก็
ดูเรา
M
เอ็ม
M
เอ็มดูกระเป๋าเราดิ
อ่านว่า ไม้กวา
ขวด
ด
มอไอไม้ไม่ถูกไม้ก็อัวดอก
กวอาดอ กวาดไม้กวาด
ไม้กวาด
อ่ะ ได้กี่ชนิดแล้วได้กี่ชนิดแล้วคะ
ไม้กวาด
อ่าได้เลยได้เลยกี่ชนิดแล้วนะ
ห้า สิบ
วันนี้เราจะวาดกี่อย่าง
มีหกอย่างค่ะ
วันนี้มีมีกี่อย่างแล้วเนี่ย
หก หกอย่างแล้ว
ได้หกอย่างแล้ว เดี๋ยวจะวาดอีก
ไม่กวาด
วาดอีกไหม
วาด
ไม่เลยเหรอ
วาด
เต็มเต็มแล้วเหรอ
ยัง
อ่าเดี๋ยววันนี้จะทบทวนหน่อยนะสิ่งของรอบตัวเรานะคะ
เต็มแล้ว
เป็นภาษาอังกฤษวันนี้